ไปทางป่า
เอ้ยนะแกจะสวดเลย ห้องเดียดเดียดอยู่
มันจะพอปนอยู่วะ
สิบโตพันก็พอปน
บ่มวนท้องคิดอะไรก็บ่ม่วนมื้อนี้
มันจะออกทางด้านกูวะ
อ้าวแต่หมอนัดว่านี่ วันที่11นี่เขาก็นัดอีก
น่ะ
มันใกล้สิออกเลย เขานัดดู
เรียนคล้องเลย
เดือนท้องแล้วเขานัดดูบัดนี้
กับสบายดีพี่น้องสบายดี FC หมดสู่คู่สู่คน หมดสู่หม่องสู่บ่อน
มีผักมีอันน้ำพัก
พบพ้อกันที่เก่าพี่น้อง
พันเบิ้ง
อันนี้น้ำผักเฮาพี่น้องเอ้ย
ตักเอาถุงน้ำ
น้ำผัก
เบิ้งนะไอ้ชงนะ เห็นจะมัน
อุ่นแล้วพี่น้องอุ่นเอา
เขาเฮ็ดกินกับเขาคนโตซี่โตก็ได้
มันเย็นแล้วอุ่นเอา อัน
ใส่คันใดเล็กเขาเอาไปแล้ว
คือจังปลาแรมเอาไป
ลุงงอก
ฮะ
ปลาแรมแล้วยืมไป
ป่นกบพี่น้องเอ้ย
เขาขึ้นไปเที่ยวเห็นบ่ดาวแบกขึ้น
เฮ็ดเทือนไป
เฮ็ดเทือนหมอลาน
นี่พี่น้องต้ม ป่นกบ
ปนอบ
ปูนกบปูนเขียดปูนเขียดปูนกบ
กับ หนึ่งดอกแคพี่น้อง
ต้องไปป้าเขาสิให้เฮ็ดงานบ่หำ
ว่ารักปีใหม่นี่แหละ ฟังเบิ้ง
ใช่
หากเราอยู่บ้านพัวเราคือได้
จะจ้อยวะ
เออเราดีโควิดเราคือมาอยู่บ้านพัวเราคือ
ปวดปืนโควิดโปวดดีไร
โควิดเนาะ
บ่ทันแตกเกี่ยวระเบิดนี่ก็ได้เดือน3,000บัวจัง เฮ็ดเฮือนมาละเฮ็ดโอ้ ได้
เอามีดให้คอยแน่ ไปดีพี่น้อง
เอามีเทยัง
ใช้ไม่ใจเอาบางอย่างไม่ใจ
มีด ซอยเนื้อ
ช่วยนี่ ไปลบ
ซอยเนื้อใส่ป่นพี่น้องเอ้ย ซอยผักหอมนี่เด้ผักหอมผักใส่เบิดนี้
ใส่หมดแล้ว
อีหยังบ่หา
แม่เอาบางอย่างไม่ใจ
ผักใหญ่นะ
ผู้ เก่าผู้
โอ้สมพอว่าซะมีหยังเฮ็ดแต่แนวกินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โพดโพดีรอ
ดีต้องมีแนวกินเนาะ
แนวกินกับอาหารเดิมๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่มีจำแจ่ว ป่นกบเรื่อย
ป่นกบอีกแล้ว
ป่นกบเรื่อยมากินนำกันเรื่อยเอื้อยบ่กิน
กันออกจากกบจะเข้าสิกินยัง
เอื้อยเราบ่กินกบดอกเอื้อยเนาะ บ่แม่นเราบ่กิน
น่าจะเป็นกบแล้ว
แม่นเราบ่กินได้เราก็อยู่ประเทศนั้นเราก็บ่สิ้นเนาะว่าแล้วก็ คันคือบ้านเฮาเราก็กินคือเก่าเอาว่ะ มันเลือกบ่ได้เด้เนาะ
บ้านเฮาเลือกบ่ได้เฮาต้องกินอบอบอบ
ป่นกบกินกับดอกแคพี่น้อง
หนึ่งดอกแค่
ต้มดอก หนึ่งดอกแคแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านเฮา
ก็ประกาศปุ๋ยหลังคาพุ่น หาเพิ่นเขาใส่เบิดลี
นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ต้มป่นกบพี่น้องกับหนึ่งดอกแค แล้วก็มีน้ำผักพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
ต้มยำมะขามมือป่นกัน
เป็นชีมันมือเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้น้องสาวมากินน้ำมื้อนี้
ยังไม่ชมกัน
เพิ่นไปส่ง
กินข้าวพี่น้อง บ่
ลูกชายไปโรงเรียนแวะมากินข้าวนำมื้อนี้ หลานชาย
อ่ะนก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 
ขี้ดื้อเด้นะ
ป่นกบ
นกนก
สบายดีเด้อ
พี่น้อง
สบายดี
สบายดีป้าลุงเด้อ
สบายดีนะ
นก
สบายดี
เออบายดี
สบายดีป้าลุง
ป้าลุง
โอ๊ยตายแล้วแม่
กินกิน
ป่นกบเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้อง
อาหารเฮา
อาหารหลักบ้านเฮามีแต่ป่นกบกับแกงหน่อไม้
เอ้ยมากินเด้อป่นกบโอ้ยเราบ่กินดอกเอ้ยนะ เราบ่กินกบหรอ
บ่เอื้อยก็ย่าว่าป่นกบ
บ่กินกบเนาะเมื่อเราบ่
โอ้ย
เฮาสิ
กิน
บนก็
จับมือเบิ่งป่าปอด
เพชรอยู่บ่จัก
บ่เป็ดป่า2 เม็ดเท่านั้น
ไป เด้อ
มึงเอาเขา
มาคลิปนี่เขาก็ไม่ใช่เอทิปนี่
หัว11ติบก็พอแหละ
เดี๋ยวตีมันพ่อเนาะสบายดีพี่น้องกินข้าวเช้าพี่น้องป่นกบเลย
อันนี้ผัดหมูนี่
ป่นกบผัดหมูของป่าเรามาให้หนึ่งดอกแค่
ผัดหมู กับแก้ว
อากาศหินพี่น้อง
โอเคนั่นยัง
แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย
หนึ่งไว้แล้ว
เพื่อน เพื่อนนั่น
ก็ปั่นกัน
มันเก็บ ว่าให้เขากู
กินได้เช้าไม่อยากแซ่บไปแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
เขาก็ไม่มากเลยหรอก
มันมากมันใหญ่
เนี่ย มักซิงโอ้บ่แม่น
ไปถามครับ
อีแถวนั่นเด้
เออ
บ่าวเฒ่า บ่าวแพ้ว
อีเฒ่า ก็ได้ว่าให้อีเฒ่าอยู่กรุงเทพใช่ไหม
ด้วย
มาบ่ได้ดอกโควิดนั่นนี่เนาะ
แต่เขาบอกก็ร้านอยู่เลย
ทำไม่อยู่นะ
มีแล้วเราอยู่จังหวะนะอยู่แบบนี้เนาะ
ดูว่าหายที่บุกบงกูมือไว้อะ
ปุระบาว่าดีแล้วระบาซิงจังไปมาว่ะ
เด็กนั่นเนาะ
ยังไงเงิน
อยู่ไปมาแล้วก็สิ้นเนาะ
มาพื้นร้านไส้พี่น้อง
โอ้ยปลาหวยเบิดละ ปลากับว่าใช่เนี่ยปลาหวย
บ่เพชรปลาถึกเนาะ ปลาหลวงกระเพาะ
นะ
เจ็บท้องเบิดคืนมื้อคืน เจ็บลีนอนก็บ่ได้เสือ
ระเบิดที่แตก เตรียมด้วย
แล้วลุงชวนแล้วมาบอกแล้ว ระเบิดก็บ่แตกจักเทื่อแล้วว่ะ
ที่แตกมันในระเบิด
สาธุเนาะ ใครเห็นก็ยังบ่แตกอยู่นกจง
มันก็มาจากนัวคือวางอันยาว
ของยาเฮ็ดน่ะแซ่บจังว่ะ
ทำไปจากนอกเป็นไง
บ่แซ่บ บ่ได้ปรุง
คือบ่ปุ๊บ
อันนี้มือใหม่เนาะมือใหม่หัดขับ
เราจะไปเอา หมากมาออกน้ำ มันจะคม
มันอยากคม
เราออกเปียงมันเนาะ
โอ้ยปลาหวย
ป้าป้าป้า หมูนะ
ชี้เอาชี้เอา
สิเอาแล้วกินเลย
กินรส อยากจะได้เสียเนาะ กินบ่ผัก หนึ่งผัก
บ่กินผักบ่
อันนี้มันก็บอกว่าคมอัน
กินไปยังเนี่ยหักกระเป๋าไปเลย
กินได้ผักกินได้ผัก
ทำดำ
โอ้ยเนี่ยที่เขาก็ได้
ข้าวเย็น
กินกับบักลาเนี่ย
มันยังมาลายอีกอยู่
กินเนาะ
มาข้าวสวยเหี่ยว
ไปแล้วตอนแรกไปแล้วเนี่ย ต้องกินหมดเอา
งั้นไว้ไว้ปากหัวมาป้าป้อนไป
เนาะเพื่อไว้เทิน จะบุญแล้วนะก็แล้วมาเอา
เพื่อบอกห่อกู บ่เชื่อไผดอก
เพิ่นน่ะเพิ่นมา
พูดยังไงบ่
ยังลูก มากินข้าวอยู่นะเฮ้ย
เอาเร็วมาเร็วกินเดียว
มามามาจะเกิดนี่
มือ
นึกว่าป้าสิขายให้100อามา
เอาบ่
น้อยนะครับเนาะนี่เดียวร้อยหนึ่งเนาะลุกเอาเลยเนาะ
ขายให้ก็บ่เอา
บ่อยู่กับท่านก่อนเอาให้พ่อ วับวับ
เห็นแต่เด็กก็กินแต่เด็กส่ง
เอาหมูหมู
เอาหมูอีกแล้วโอ๊ย
เอาหมู
เอาเนี้ยพญาทอง
หมูหมู
เอาน้ำหมู
แต่ยิบตอนมันได้แบบนี้
เอาน้ำหมู
มันเนี่ยนะมัน ต้องดีข้าวเจ้า
มากินเร็วอย่าไปอย่าไปอย่าไป
เดี๋ยวไป
มันกินไปแล้ว
นี่บ่อีเหงานี่บ่อีเหงานะ
เจ๊งาลุงโยมเด้อเด้อ
อยากได้ลุงจะได้ละมาดนะ
มากินให้ลุงป้าเบิ่งนี่เอากินข้าวนั่งลุงป้าแล้วนั่งเบิ่งนี่
โอ้
กินนี่ดินะ
มันยาวอยู่ฮะ
อ๋อเดี๋ยว
นั่งเบิ่งกินบ่นั่งเบิ่ง
มา
กินได้จังไงไว้
โอเค
แล้วจัดหามีเบิ่งบ่
ลุงนี่เลย
แล้วบ้านนี้
นะ มาขึ้นเนี่ย
ได้น้ำใหม่ซะต่อกำลังปรุง
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เบิดแล้ว
ก่อนก่อน
เอามาตั้งไม่เอาหาไป
100ตัวนี้นะจังจะได้นะ
โทษแน่นอนนำ
โอ้เดี๋ยวนี่ก็100แล้วเนาะ
มากิน
พระเจ้าขายนะขวดหนึง30 บาท อันนี้ขายจะมี100
ในร้านชายนะ
ขายร้านซ้าย
น่ากำเงินลอยอ่ะ
มาใช้เงินลอยอ่ะ
ตรวจเอาให้เลย นั่งลงดีๆอิ่มหรือเปล่า เจ็บดีในลูก งามเด้
ยังไง
ไม่ได้เรื่องแล้ว
ยังอันความ
นะหมู
หมากอัน
หมัก
เออพันหูโอ้เจ้าพุดอยู่นะ
กินมั้ย
เคยเลยบอกว่าไม่เคย
ก็แต่
ง่ายมากเลย
เดี๋ยวคุณนะ
จะข้าวอีแปะมาก
จะเข้าได้แต่เป็นเดือนแล้วจ้ะ ลงเดือนแล้วเนาะ เกือบเดือนแล้ว ลองทิศไปจ้ะ
เราจะข้าวเขายังรับติดต่อรถ
จะแปลงโลกขึ้น
จะเฮิง
ยังเติมอยู่
คืออยู่ที่นี่กินข้าวในเดียวเนี่ยมันเจ็บเนาะ
อยู่แล้วเหรอนี่นะ เห็นว่า
บ่แม่ถ้าถามว่าอิ่มเขายังบ่อิ่มเขายังอยากอีกแต่มันกินลงไปแล้วมันหุ่งซึกแหน่น
ได้
ยากกับบ่อิ่ม
กินไปเรื่อยนะครับ ย้อนลงเข้ามา เดี๋ยวเราโคตร
เช้าบ่จักโมงล่ะมัน8 โมงแล้ว
ไปเมืองฟ้าจักบ่อยากเป็นนะเออยังสอง
อันนะ
มันบ่แซ่บแล้ว นำบนกบ
เขาเบิดนะ
ป่นกบป่ากินจืดๆหมกพริกกับพ่อใช่ ยำดี
เอาไปสองมือ
วะ
กินดี
กากยัก ตอนหมู นังหมู
ๆอาม่าฉันจะกินเด็ดเนี่ย
โอ้หนูอะไรเหรอ
เนี่ยคือผู้ดังผัก
ลูกมึงมากินค่ะ
นี่ว่าเขาต้มผักนะ
จักเล็กแม่นบ่เฮ้ย
ผักอันนี้แหละแต่มันเป็นดอกมันใหญ่กว่านี้มันแก่กว่านี้
เอาตัวนี้
ผักอันนี้แล้วผักอันนี้แล้วต้มผัก
เอาตัวใบบ่มี
ใบมันก็มีก่อนเลยเฮ้ยแต่มันสิเป็นแบบดอกๆมันนั่น
บ่
เหลืองๆนั่น
ใบนี้น่าจะใหญ่
เออนี่น้อยขึ้นไปรอบๆขึ้นไปอันนี้แล้วผักอันเดียวกันแล้ว
คือน้ำมันดัง
กระถิน เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี